ประเด็นสำคัญคือเอ่อเรามีการประชุม war room กัน
อืม
นะครับทุกครั้งเนี่ย war room แล้วก็แจ้งเหตุเนี่ยนะครับ
อืม
จะคุณหนุ่มจะสังเกตเห็นว่า ห้าถึงเจ็ด วันเนี่ยนะครับมันจะมี SMS หรือ Message
ค่ะ
จากแต่ละหน่วยที่มีหน้าที่
อืม
นะเช่นกรมอุตุเขาจะส่ง Message ไปหาคสชก็ส่ง Message ไป แล้วก็ส่ง SMS ไปให้ผู้บริหารท้องถิ่น
ค่ะ
นะครับแต่แน่นอนขณะนั้นเองเนี่ย แล้วแต่ช่องทางแต่ละกรมว่าเขาจะใช้ช่องทางอะไรไปถึงประชาชน
ค่ะ
ขณะนั้นอย่าลืมว่ายังไม่มีไฟฟ้าดับนะ
อ่า
ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยสามวันสี่วันเนี่ยจะมีการประชุม war room ทุกหน่วยงาน นะครับกรมอุตุกรมป้องกันกรมชลประทานกรมน้ำทรัพยากรธรณีมารวมกันแล้วก็ประเมินสถานการณ์ว่าสถานการณ์จะรุนแรงขนาดไหนนะ แต่นี้เป็นเรื่องของ cell broadcast แหละจะทุบละ
ค่ะ
นะครับจะทุบไปก็ส่งไป
อ่า
ส่งไปตั้งแต่วันที่สิบแปด
อืม
นะครับสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเนี่ยส่งไปหมดนะจนกระทั่งวันที่ยี่สิบนะครับเขาส่ง
คืออย่างอย่างสทนชกรมอุตุปภ
ครับ
ก็เขาส่งหมด
ครับเขามารวมกันและส่งเป็น
อ่า
message เดียว one message โดย cell broadcast
ค่ะ ส่ง ส่งไปที่ใครคะ
ส่งไปที่ประชาชนกับผู้นำท้องถิ่นคือใครที่อยู่ในพื้นที่หาดใหญ่จะได้รับหมด
ค่ะ
เพราะขณะนั้น โครงข่ายยังไม่พัง
อืม
ถูกไหมวันที่สิบแปดเนี่ยยังไม่พังเพราะฉะนั้นพอส่งไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
ผมก็ก็ก็ได้รับคลิปมานะฮะ มีคนส่งมาให้ผมเนี่ยว่า ผู้บริหารทั้งหลายรับคลิปแล้วมาโชว์กันว่าอุ้ยดีจังเลยนะเออเตือนมาอย่างนี้ดีๆ
ค่ะ เออ
แต่ผมไม่รู้ว่า ได้รับแล้วไปทำอะไร
คือที่สัมภาษณ์ประชาชนตอนลงพื้นที่
ครับ
ผมถามว่าได้รับข้อความไหม
ครับ
เตือนหรืออะไรยังไงไหมประชาชนบอกว่าข้อความอ่ะก็มีได้รับแต่มันเหมือนข้อความก๊อปปี้กันมา
ครับ ครับ
ก๊อปปี้เหมือนทุกๆวันอ่ะว่าเออระดับน้ำฝนก็รุนแรงตรงนี้ก็ระวังให้มีความระมัดระวังแต่ไม่ได้บอกว่าให้ออก
ครับ
หรือแบบว่าให้อพยพแต่ทางพื้นที่นั่นแหละ
ครับ
เทศบาลนั่นแหละ
ครับ
ปักยังปักธงเขียวอยู่เลย
ครับ
ก็เลยเขาบอกเขายังเชื่อใจว่าให้ให้คนในท้องที่หรือผู้ใหญ่ในท้องที่ประเมินดีกว่า อ่ะเขาก็ยังมองเป็นอย่างนั้น
ถูกต้องครับ แน่นอนครับคือคือ message ที่ไป cell broadcast เนี่ยนะครับมันมี format ของมันอยู่
อืม
แต่ว่าเราลองเราต้องจินตนาการว่าคนที่อยู่ส่วนกลางเนี่ย เขาไม่รู้หรอกว่าน้ำจะท่วมบ้านนายก นายขอตำบลนี้เท่าไหร่แต่ message ที่ไปเนี่ยครับไม่ใช่ message กรมอุตุนะฝนตก สิบเปอร์เซ็นต์ พื้นที่อะไรไม่มี message บอกว่าฝนจะตกหนักมากในประมาณเท่านี้นะครับโดยเฉพาะวันที่สิบเนี่ยให้ย้ายของย้ายรถไปที่สูงและให้อพยพเขาบอกอพยพเลยแต่ปัญหาตามมาคืออพยพไปที่ไหน
อืมอืมอืม ใช่
ทีนี้จะเป็นรับความรับผิดชอบของใครและอพยพไปที่ไหน
ค่ะ คือเนี่ยคำถามคือประชาชนก็ถามบุ๋มว่าใช่คุณบุ๋มเขาบอกมาก็จริงใช้คำว่าอพยพก็จริง
ครับ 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 จะไปที่ไหนล่ะ
ให้หนูไปไหนอะ
ใช่
คือคือ
ตรงไหนที่จะรอด
คือประเทศเราเนี่ยมันไม่เคยซ้อมเรื่องการอพยพคนจำนวนมาก
ครับ
และก็ไม่เคยได้ผ่านการอพยพคนเป็นจำนวนแสนมาก่อน เพราะว่าเหตุการณ์ต่างๆไม่ว่าสึนามิเนี่ยก็เป็นเรื่องธรรมชาติทีเดียวนะครับมาเร็วเคลมเร็วปุ๊บปั๊บ
ครับ
ต่อมาก็มีมาตรการในการแจ้งภัยก็เป็นที่รู้ว่าถ้ามีการแจ้งก็ขึ้นที่สูง
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งแผ่นดินไหวเจอครั้งหลังสุดที่มันหนักก็รู้ว่าจะต้องลงจากอาคาร
ครับ
แต่กรณีเรื่องกรณีที่ที่หาดใหญ่เนี่ยโดยหลักเนี่ยนะครับความจริงรัฐมันก็มีกลไก เช่นนะครับถ้าอพยพรัฐคณะรัฐมนตรีต้องประชุมเตรียมความพร้อมแห่งชาติเลยนะแล้วก็ขยับไม่ใช่มาด้วย SMS นะนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของรัฐไม่ว่าปภ จังหวัดนะครับแม้กระทั่งกองทัพ นะครับในแต่ละส่วนเช่นประชาชนสมมุติยกตัวอย่างเขตแปดเอาไปเส้นนี้
อืม
ครับ
นะครับอพยพไปที่จุดนี้
อ่า
เขตเจ็ดไปที่จุดนี้จุดนี้ถนนใช้เส้นนี้นะครับอย่าอย่ามานั่นกันแม้เกิดความโกลาหล
เพราะ เพราะอย่างที่อเมริกาเนี่ย
ใช่ใช่
ประกาศเนี่ย คนเป็นแสนคนคุณผู้ชมใช้เวลาแค่สองวันเท่านั้น
เขาเขาเขาแจ้งรายละเอียดว่าใครไปตรง
ครับ ครับ
ใช่
ไหนนะครับและศูนย์อพยพศูนย์พักพิงอยู่ตรงไหน
คือตัว
เออ
ต้อง
ของเราเนี่ย
ไม่มี
ไม่รู้ไปไหน
คือตัวอย่างของอเมริกาเนี่ยมันเป็นตัวอย่างที่ดีแล้วก็ตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับตัวอย่างที่ไม่ดีเนี่ยเมื่อปีปีนี้เองเดือนวันที่สี่
อืม ค่ะ
ตุลา
อืม
ที่แฮมตันฟิลด์เล็กทัสซัสเสียชีวิตไปหนึ่งร้อยสามสิบคนใช่ไหม
อืมอืม
นะมันก็มีตัวอย่างที่ดีอย่างอย่างคุณบุญบอกเนี่ยก็คือใช่ พอพอรับ message นะ
ค่ะ
จากส่วนกลางเช่น ถ้าอเมริกาก็ National Weather Service ถ้าที่นี่ก็ต้องเป็น
อืม
cell broadcast ของปภพอรับปั๊บนายอำเภอเขาออกมาประกาศเลยว่าให้คุณอพยพถ้าคุณไม่อพยพผมจะไม่รับผิดชอบต่อชีวิตคุณมันทุบเลย
ค่ะ อ่า ค่ะ
แล้วก็แน่นอนว่าผู้อพยพเนี่ยเขารู้อยู่แล้วเพราะว่าเทศบาลต้องทำความเข้าใจเขามีแผนอยู่แล้วแผนอพยพ
อืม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 
แต่ปัญหา เขาไม่อพยพอ่ะ เห็นไหมปัญหาคือไม่ใช่หมายว่าประชาชนไม่อพยพนะหมายว่าเขาไม่ประกาศให้อพยพณเวลาที่เหมาะสม
อืม
นั่นเอง
คือเพิ่มเติมนิดโดยหลัก
นะครับ
ค่ะ
เนี่ย
ครับ
ค่ะค่ะ
อาจารย์ว่า มันต้องนั่งบัญชาการและคนก็ดูยุคสมัยใหม่เนี่ย
ครับ
นะครับดูว่านี่นะครับได้ฟังแต่ละส่วนมาอธิบายว่าอยู่ไม่ได้นะต้องอพยพ
ครับ
และกลไกก็ลงประกบแล้วก็
ค่ะ อ่า
ครับเป็น
แล้วก็พาเรียงเรียงเรียง
ถูกต้องครับ
อ่าใช่
มัน ไอ้นี่มันมันเพียงแค่ SMS
ครับ
มันให้คนอพยพ
ครับ
นี่
จาก SMS มันเป็นไปไม่ได้
แต่คนหนึ่งที่เรียกได้ว่าดังระดับประเทศแต่ดังดีไม่ดีก็ไม่รู้อะนะก็คือนายกแป้น นะคะหรือคุณณรงค์พร ณ พัทลุงค่ะคุณผู้ชมนายกแป้นนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่อันนี้ไม่ได้ดอกไม้นะได้รับกระถางไปเต็ม
ผมว่านอนไม่หลับอีกนานนะครับแม้ว่าประกาศว่าจะเลิกเล่นการเมืองตลอดชีวิต
ครับ
ๆค่ะ
ความเป็นจริงนั้นเขาควรจะปล่อยวางได้แล้วนะครับก็คือหมายความว่าจะแสดงความรับผิดชอบอะไรก็ตาม นะครับตัวเองก็นั่งอยู่ก็เป็นความทุกข์ไปที่ไหนก็เสียงกลด่าเสียงสาปแช่ง
อืม
ผมเชื่อว่าเขาก็ไม่เจตนาแต่ว่า
คือผม ใช่ครับ
มันต้องยอมรับ
ครับ
นะครับว่าเมื่อเกิดความผิดพลาดอย่างน้อยที่สุดนั้นนายกเทศมนตรีของหาดใหญ่เนี่ย ก็ต้องลาออกถ้าเหตุที่จะไม่ลาออกเช่นว่าขอขอเวลาในการบริหารการจัดการในระหว่างนี้
ค่ะ
จะจัดการเลือกตั้งซ่อมใหม่ก็ลำบากแต่ประกาศเลยว่าเสร็จภารกิจนี้ก็ต้องลาออกไปไม่ใช่ว่าครั้งต่อไปจะไม่
อืม
คือความจริงความจริงผมผมคิดว่าใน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 
ลง
rule of conduct เนี่ยนะครับ
ค่ะ
คือเราก็ทัวร์ไปลงนายกแป้นเนี่ยความจริงก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับนายกแป้นนิดหนึ่งนะฮะว่า
ครับ
ท่านประเมินบนสถานการณ์อะไรเพราะว่าอย่าลืมนะฮะจังหวัดมีคณะผู้ประเมิน เทศบาลเป็นกรรมการแสดงว่า
อืม
ต้องมี ผลการประเมินออกมานายกแป้นต้องพูดอย่างนั้นเนี่ยผมผมจะลงไปหาดใหญ่อีกสองอาทิตย์ผมจะไปดูว่าถ้าเป็นเรื่องจริงงั้นก็คือ
ค่ะ
นายกอบจหายไปไหนกรรมการผู้ว่าหายไปไหนเห็นไหม นั่นเป็นประเด็นนะนายกแป้นออกมารับอย่างเดียวเลยเห็นไหมมันก็เป็นประเด็นมันองคาพยพนี่มัน
โอ้
มันไปหมดอ่ะ